นั่น
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเห็นพ่อใหญ่เลาคั้นส้มผักอีกแล้ว
เป็นตาแซ่บเลยเนาะ
อือ ทำอิฐก็เต็มชามได้บัดนี้ เลาคั้นไปคั้นไปคั้นมา หยุมไปหยุมมาแล้ว หมุนออบจอบ พู้น โอ้ จักมื้อได้กินนี่พ่อใหญ่ สองมื้อ
สองมื้อก็สิสมอำลำ
อือ
มื้อที่สามก็
เรียบร้อยแม่นบ่
เรียบร้อย
โอ
แล้วก็
้
พี่น้องเอ้ยมีปลานั่น
ปลาแห้งมาจากเมืองลาว
ปลาแห้งมาส่งมาแต่เมืองลาวปลาย่างปิ้งกินแซ่บๆน่ะแนวส่ำนี้ก็โอเคแหละ
อืม อืม อ้าว ป๊าดโธ่ พ่อใหญ่รุ่นนี้เฮ็ดเป็นเบิดซุแนวเดะพ่อใหญ่นี่
ตั้งแต่
สากกะเบือยันเรือรบ พ่อใหญ่อเมริกาเป็นแนวนี้แหละ
ตั้งแต่ไม่จิ้มแข้ว
อืม เฮ็ดจิ้มแจ่ว เฮ็ดแต่ไม้จิ้มแจ่ว ก่อนนอนแล้ว โอ้ เฮ็ดอันนี้ไว้ก่อนว่าซั้น ไว้กินมื้อหน้า มื้ออื่นก็วันจันทร์ล่ะพี่น้องเอ๋ย ไปเฮ็ดหล้าเฮ็ดการพู้น
ของเก่า
อือ ของเก่า โอ้ ยุบไปยุบไปเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อือฮึนี่
เอ้า แล้วดะ อันนี้น้ำ น้ำต้มข้าวเลาใส่เลยบ่พ่อใหญ่
เอาน้ำที่เขาจะมันสิบ่เข้ม
เอ้า น้ำต้มข้าวเลาใส่บัดนี้
ของใส่แล้วครับมันอุ่นอือฮึ
อืม โอ้ เอ้า ซาวบัดนี้ โอ้ อืม แซ่บๆของเราพ่อใหญ่เอ้ย เอา โอเคพี่น้อง ขอบอกขอบใจที่เข้ามาเบิ่ง วิธีพ่อใหญ่คั้นส้ม โอเค บาย
ขันสมพักขันสมพักพี่น้องมันมันบ่อยู่พี่น้องบ่ได้ตากแดดบ่ได้ยากหรอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดสม
พ่อใหญ่คั้นส้มผักใส่ผักบัว ฟังเบิ่งมื้อหน้ามันสิได้กินนี่
สิกินบ่
อือฮึ โอ้ ผักมันบ่ได้ปะไว้ให้มันยุบเนาะ
อือฮึ
อืม จากกะชามพ่อใหญ่เหลือตั้งแต่กะสิน้อยน้อย เอ้า เป็นตั้งแต่เตียงหักเว้ย <laughs> ยุบจังซี่นี่ พู้น โอ้ ปิ้งปลาแห้งเนาะ
เอ้าปลาแห้งมาจากเมืองลาว
อืม
ปลาย่าง กินแน่นอน
ขันไปขันมาของเราก็ยุบลงยุบลงแล้วแม่เนาะ
อืม
เอ้า